ห้าสองสองกันนะครับ เมื่อกี้มีคนหนึ่งเขามาถามบอก มีเบอร์ห้าสองสอง ห้าสองสองก็มี เป็น ห้า ห้าหนึ่งศูนย์ห้าสองสองนะครับ สอง อี รังสิตทางด่วนอนุสาวรีย์ชัยนะครับห้าสองสอง ห้าสองสองอนุสาวรีย์ชัย รังสิต ก็มีหนึ่งหนึ่งสี่มา ห้าหนึ่งศูนย์ก็มีนะครับห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ สี่ รถ บี ที เอส คปอรังสิตคปอนะครับเป็นรถ ห้าสองสอง มีสายเก้าห้ากนะครับสำหรับท่านที่เดินทางโดยรถเมล์นะครับห้าศูนย์สี่นะครับผมก็จะไปวันนี้จะขึ้นห้าศูนย์สี่นะครับ วันนี้ขึ้นห้าศูนย์สี่ เพื่อจะ สีลมไปสีลมนะครับห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ไปสีลม อะไรผมจะขึ้นห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าศูนย์สี่นะครับ ไปสีลมไหมครับ ไปสีลมใช่ไหมครับ ขอถ่ายบนรถหน่อยนะ ห้าศูนย์สี่ไปสีลมครับผม เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวหนึ่งนะครับ
สถานีต่อไป เมเจอร์รังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
บางคนเขาไม่รู้เส้นทางผมก็เลยถ่ายให้เขาหน่อยบางคนเขาอยาก นั่งรถเมล์ ก็เลยถ่ายให้เขา ตอนขามาผมนั่งรถไฟไฟมา <laughs> มาแล้วก็มา ฟิวเจอร์พาร์ค ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เมเจอร์รังสิต
เมเจอร์รังสิต มีชื่อรังสิตนะครับ ฟิวเจอร์
สถานีต่อไป โรงพยาบาลราชวิถีสอง รังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ขึ้น ขึ้นทางข้ามนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ จากฟิวเจอร์พาร์ค ตอนนี้ช่วงเข้าเมืองบ่าย เที่ยงเที่ยงกว่าๆก็จะ รถติดหน่อย ผ่านโรงพยาบาลราชวิถีรังสิต ราชวิถีรังสิต นะครับ
โรงพยาบาลราชวิถีสอง รังสิต สถานีต่อฟาร์มโชคชัยรังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ โยธินแปดสิบ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
พหลโยธินปี
สถานีต่อไป โรงพยาบาลแพทย์รังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
โรงพยาบาลแพทย์รังสิต
โรงพยาบาลแพทย์รังสิต สถานีต่อไป เซียร์รังสิต โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
เซียร์รังสิต เซียร์รังสิต เซียร์รังสิต
เซียร์รังสิต
ฟิวเจอร์พาร์ค กับเซียร์รังสิตคนละที่กันนะครับ บรรยากาศที่เซียร์รังสิต เซียร์รังสิต
สถานีต่อไป อนุสรณ์สถานแห่งชาติ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
อนุสรณ์สถานชาติ อนุสรณ์สถาน อนุสรณ์สถาน ต้นไม้ขึ้นเยอะเลย ต้นไม้ ต้นไม้คุม อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถานแห่งชาติ สถานีต่อไป หมู่บ้านนิวคอนเน็กซ์ดอนเมือง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ หมู่บ้านนิวคอนเน็กซ์ดอนเมือง สถานีต่อไป ซอยวิภาวดีรังสิต แปดสิบสี่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ หมู่บ้านบ้านสุภลักษณ์ สถานีต่อไป ตรงข้ามหมู่บ้านอยู่เจริญ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ตรงข้ามหมู่บ้านอยู่เจริญ